สบายดีป้าลุงวันนี้จะมาพบพ่อกับป้าจ่อยน้องวาสนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย พาน้องวาสนาพาสืบบรรยากาศทงไห้ทงหน้าผู้ ก็คือหนาเฮือนป้าจ่อยเองพี่น้องเลยเนาะ เพิ่นมีแต่นอน
เขาเขียวงาม
มีแต่นอนอยู่แต่ห้องยามเพิ่นเบื่อ พามาสืบบรรยากาศก่อน มาลูก นี่ไหน นิ่งอันกล้อง นิ่งอันข้อง มาลูก ฮะ อีหลามากบ่ ฮะ ไปดู วาย วาย พานอนอยู่กะอีอาดอีอาดอยู่ มาดู พามาเลาะแบบเงียบจิ้ว ไอ้หูหูอ้าอาสืบมาอยู่บรรยากาศนี่สืบมาอยู่ หอมหัวหอมดอกข้าวแท้อันนี้มาดูหอมดอกข้าวแท้อันนี้มาได้อยู่หน้าเด้อพี่น้องอยู่เฮือนป้าจ่อยเองเนาะ หน้าเฮือนกะ สิพาพาลูกไปตากแดดตากหน้ายังมาเลย แดดอ่อนแล้วเนาะลูกเนาะ เนาะ โอ้โอ้โอ้ใช่ลูกชอบบ่ สืบเอาบรรยากาศ เฮ้ย ใช่ไปไปไปเลาะให้ไปนี่จอยพาไปเลาะไป เออเพิ่นบ่มักอยู่บ่มักนอนพี่น้องเอ้ยมักให้เลาะ มักให้เลาะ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  มักให้เลาะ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 บ่ลูกบ่ เฮ้ย เฮ้ย ปลูกไปพาอยู่ข้างหน้าพูนจ้ะ หน้าพาเอ้ยจ้ะ เห็นบ่หน้าพานะเห็นบ่หน้าพา เนี่ยเสือแดงหน้าพาไหม อื้อไป
อาเนม
เงินหาหน้าพาบ่ เฮ้ย นี่นี่ก็คือหน้าเฮือนเฮาเองนะลูก บ่ได้ไปเลาะไกล มาหน้าเฮือนเฮาเองนี่นี่เด้อพี่น้องหัวน้องวาสนาคาแขนเมจอยอยู่เด้อยันบ่ ไปอุ้มลูกแน่นั่นมันลูก อุ้มแน่นั่นเพิ่นก็บ่เอาอีกได้มักจังสิ ใช้หน้าพาเด้ ใช้เด้อ ใช้ ใช้ ลงมาเก็บผ้าให้อาทองบ่ แพ็กแล้วผ้าให้อาทองบ่ บ่เด้อ หึ แต่ขมั่มอยู่แท้
ซึ่งแท้ ซึ่งแท้
สัมภาพานอนติ้นก็แล้วก็แล้วหายแล้ว พาเลาะหวนมาสินะมัก ก็มันก็เย็นพี่น้องเลยบรรยากาศตอนแดงเนาะ แดดอ่อนๆตอน สิว่าหาโมงครึ่งแล้วไปจักพี่น้องเลยเนาะ มันหัก อยากมีแหลดเนี่ยได้บานเฮา มาดอก ใจอุ้มยังซี่ดู อุ้มยังซี่ดู อ้าว อ้าว ง่วงบ่บัด ลูกง่วงบ่บัด บ่เอาได้อุ้มแบบฮะฮะ ดิ้นกระบอกกระแบกเลย ดิ้นกระเลิกกระเล็กเลย พอละ เออ เฮ้ย ใช่ ใช่เด้อ หืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งจ้ะ เดี๋ยวจอยอุ้มท่าเก้าจ้ะ อ่ะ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  อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ ใช้ จึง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  มักว่าทานนี่นะ มักว่า เลาะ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 อยู่หน้าบ้านเท่านี้เด้ ใหญ่ก่อนจังไปไกลเนาะลูกเนาะ ใหญ่ก่อนจ้ะ อืมอืมอืม อืมอยากไปหน้าแล้วมีตู้วะ อืม ฮะไปวะ ไปหน้าแล้วมีตู้วะ
จุงงัวบ่
จูงัวปะ จูงัวอีหมีเขาปะ ตู้ไว้ปันงัวอีหมีให้ตัวไปปะ อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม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  ว้ายลมเย็นเย็นเย็นคักแท้อันนี้ลมเย็นคักแท้อันนี้เฮ้ยชื่นใจชื่นใจชื่นใจ เฮ้ยตอนแรกมาลมเย็นคักแท้อันนี้ อยู่แต่พัดลมนะลูกเนาะ สูดบรรยากาศข้างนอกไงเนาะ เย็นจุ้ยจุ้ยบ่ลูก อีหล่าเย็นจุ้ยจุ้ยบ่ เฮ้ย ไถ ไถมือแม่จ่อยห้องตุอืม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  อืมอืมไถลูก เปิดบริถีบเลย เปิดบริยันนั่น เฮ้ยนะเฮ้ยนะเฮ้ยนะเบิ่ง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 แม่จ่อยอุ้มมัน ดื่ม ดื่มดื่มดื่มอ่ะดื่มดื่ม ฮะ ลูกสิเอาแบบได้จ้ะ บ่ โอ้ เออบ่ โอ้ โอ้ อืม มากว่าเลย แขนออก แขนออก ใช่ ใช่
เย็นเด้
เย็นสบายบ่ พอหนาไปหาหาหาหน้าผ้าก่อน หาหน้าผ้าพูน หาหน้าผ้าพูน เฮ้ย เฮ้ย ไหน ไหน อะจริงจริงอะจริงจริง ไหน หืม อย่าให้เลาะนะ ให้เลาะไปใช้กระเกลียค่ะ พอแล้วสามี พอแล้วสามี บ่ หืม อืม ให้เลาะ โอ้ยโอ้ยไปจะไปให้นะพาอุ้มเปลี่ยนไปจะไปไป ไป ไป มา
อือ
เปลี่ยนให้นาพาอุ้มอะไร
โดยสบายดีเด้อ
โดย ใช้ดุกอะไรอันนี้บอกคักว่าแล้วนี่
หึ
อ้าสิหายเฮ้ย
เออจิเบะเนี่ย
อ่ะหวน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  หวนหวนหวน อุ้มหวนอยู่หน้าเฮือนนี่แหละพี่น้องเลยเนาะ หน้าเฮือนเท่านี้ พาอยู่แต่ในเฮือนหลาย อบอ้าวบ่ลูกบ่ โอ้ยบ่ เฮ้ยใช้ลูกใช้
อยู่นมบ่ ฮะ แหน่ แหน่
<laughs>
นี่อย่ามาอย่ามา
โอ้ไปจะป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 ะ
ไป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 ขับเพื่อนไป
ขึ้นเทิงไปจะปะ ห่อนบ่ เย็นจุ้ยๆอยู่ได้นี่นะ บ่ลูก ว้าย นั่งได้แล้วแม่จ่อยเอานมมาให้เด้อ เด้อ จ่อยเอากันเด้อ รอกันเด้อลูกเด้อ เด้อ รอกันเด้อ เด้อ รอกันเด้อ อือ เอ้ยโอเคโอเคแม่จ่อยไปเอามาให้กันเด้อ เด้อลูกเด้อรอกันเลย ว้ายแนวกวดนมบ่บ่แนวกวดนมบ่หรือบ่เอ้ย คนยังไงดิอยากกินเรื่อยเด้ดิบ่ ว้ายฮ่าฮ่าฮ่าโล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 อะลูกอ่ะ
อืม
ยักษ์ฮือคนน่ะ
อากินเถอะ
เฮ้
กินเหรอ
เฮ้ดิ เฮ้ย ของคนมาเรียนช่างกินแต่นมหมดมือดิบ่ บ่ลูก ฮะ บ่ คนกินแต่นมมันนี่บ่ เฮ้ย กินนะแม่ทำสิกินเนี่ยบ่อยากบ่ กินน้ำจ้ะเบิ่งหาเบิ่ง เบิ่ง น้ำนี่ก็อยากได้เพิ่น ส่วนมากอยากกินน้ำแน่เด้อ กินบ่ลูก ฮะบ่กินบ่ อือ ฮะอยากกินน้ำเห็นบ่ นมหายบ่ดูด บ่ลูก อีหล่าอยากกินน้ำบ่ หืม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  จริงจริงจริงเฮ้ยขาน้อยเพิ่นนี่เฮ้ย เริ่มตอนแล้วนะเฮ้ย กินนมลายดิเฮ้ยหืม ฮะ ว้ายนี่บ่บ่ลูกเฮ้ย อีหล่าอยากกินน้ำมันนี่เนาะ อีหล่าบ่ได้อยากจี้บ่ลูกบ่อีหล่าอยากกินน้ำบ่ลูกบ่ เฮ้ย บ่ลูก อิงฟ้าเอ้ย พี่จ่อยสิเปลี่ยนห้องอิงฟ้าเด้อมันเด้อ เด้อ ชื่อแท้แม่นไปเข้าโรงเรียนนะลูกเด้อ เด้อ อิงฟ้า อิงฟ้าเอ้ยบ่ลูก หืมหืมหืม หืม ซึ่งให้กินน้ำนี่ซื่อกะ บ่ แนมลงมาต่ำๆในลูกแนมลงต่ำๆใน แนมสูงลาย แม่ย่อยข้างในน้ำฮะ ย่อยข้างใน เฮ้ย น้ำย่อยข้างนะพุ่นน่ะเย็นว่าวันนี้เย็นว่าวันนี้
เอาไปสักเจ็บมันฮะ
ว่าเย็นจีจ้อยว่าวันนี้ผู้เอาจัง เย็นจีจ้อยว่าวันนี้ อ๋อยาลอกเนี่ยก็อาบน้ำ ไปป้าไอเย็นเย็นเนี่ย ป้าไอเย็นเย็นเนี่ย มาเถอะ
จริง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 
เฮ้ ย อ้าคนที่นอนดัดแรงว่ะนี่ว่ะ เฮ้ยโหไม่ได้อยู่ซื่อๆไร เล่งเงียบเล่งเงียบอยู่ คนไปจังนี่น้อยอยู่ซื่อเด้งเงียบเด้งเงียบอยู่นี่บ่เฮ้ย ว้า เจ๊ เจ๊ ทางนี้ดูทางนี้ทางนี้ อิงเอ้ย อิงฟ้าเอ้ย อิงแม่เอ้ยเฮ้ยมากลางเว้นมาชิเบะมากลางคืนมาลุกมาออเฮ้ย เฮ้ย มาดอก
ให้ดู
แม่อยากกิน มาดอก มามุมนมคือเจ้ามาดอกอ่ะ คือสีหิวอะไรมั้งมาดอก กินแต่นมกินแต่นมมันมือวัดเป็นมัดคืนน่ะนี่บ่หืม หืม เบิ่งแม่เสือฮะ คือคอกว้างแท้นี่บ่ดอก เสือคอกว้างแท้ ว่านุ่งได้จนย่างหุ่นย่างนี่บ่ดอก ย่างก็นุ่งได้ยักนี่บ่ บ่เฮ้ย เฮ้ย หมาตูนเข้าไปใส่แต่หมาตูนเด้ หมาตูนเด้ ตูนมันก็ไปใส่ได้ บ่ เฮ้ย บ่ดอก ไป บ่ เฮ้ย แม่ไม่จ่อยบ่ มื้อนี้บ่เห็นมื้อนี้แม่จ่อยใส่เสื้อสีดำมื้อนี้ บ่ มื้อใดแม่จ่อยใส่สีเหลืองกับสีแดงนี่แนมบ่ดุบ่ บ่ เอ้ย พับดานเลยกว่านะ มึงคักมึงแน่แท้ มึงคักมึงแน่แท้เฮ้ย อิงฟ้าเอ้ย อิงฟ้า <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ให้เพิ่นกินก่อนค่ะพี่น้องเอ้ยอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมาต่ออาบน้ำบัดนี้ หลังจากที่อยู่ข้างนอกเมื่อกี้นี่งอเงมานี่ก็เฮาก็มาอาบน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่ชุดนอนเรียบร้อยแล้ว เตรียมเข้าห้องแล้วบ่ลูกบ่ บ่ เฮ้ย ถ่ายลูก เฮ้ย ถ่ายลูก หืม อ้าวบ่ลูก อ้าว เฮ้ย นิ่งอะของบัดนี้ บ่หรอก ไหว ไหว เฮ้ย